ครับสวัสดีครับผมนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะครับวันนี้ผม ขออนุญาตแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมสำนักงานประกันสังคมนะครับซึ่งครบรอบปีที่สามสิบสอง ปีหน้าจะย่างเข้าปีที่สามสิบสามแล้วนะครับที่ผ่านมานั้นกระผมนั้นต้องขอขอบคุณนะครับข้าราชการเจ้าที่สำนักงานประกันสังคมทุกคนรวมทั้ง นายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนทุกคนนะครับซึ่งปีที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับทุกๆฝ่ายแต่ที่เราฝ่าฟันมาได้ทุกวันนี้เพราะความสามัคคีความร่วมมือ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนโยบายต่างๆที่เราได้คุยกันไว้แล้วว่า พี่น้องผู้ประกันตนหรือนายจ้างทุกคนนั้นเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรานะครับที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคม ให้ความ ใส่ใจ ให้ความรักแล้วก็มองพี่น้องผู้ประกันตน มองนายจ้าง มองเจ้าที่ข้าราชการทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ลูกจ้างลำบากสถานการณ์โควิด เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราพยายามหานโยบายหาทางช่วยเหลือ จนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนทำให้เราก้าวพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับผมเองต้องขอขอบคุณข้าราชการเจ้าที่ พี่น้องผู้ประกันตน นายจ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้สำนักงานประกันสังคมยึดมั่นหลักการการใช้ชีวิตดำรงการปฏิบัติงานให้เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับก็จะทำให้เรานั้น สามารถก้าวสู่ ความสำเร็จได้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่จะมี เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่เราผ่านมาแล้ว ครั้งต่อไปเชื่อว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราสามารถที่จะก้าวผ่านได้ง่ายกว่าวันนี้นะครับขอให้กำลังใจทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ